แน่นอนนี่คือสคริปต์ YouTube แบบต่อเนื่อง ไม่มีหัวข้อหรือย่อหน้า ความยาวประมาณ 5,000 คำเกี่ยวกับ 2025 Honda Wave 125 รวมราคาขายในประเทศไทยพร้อมคำแนะนำช่องเป็นภาษาไทยกรุณาระบุชื่อช่องของคุณเพื่อใส่ลงในสคริปต์ด้วย หากยังไม่มีฉันจะเว้นไว้เป็นชื่อช่อง สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชื่อช่อง แหล่งรวมข้อมูลรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ รีวิวจริงเสียงจริง และสเปคจัดเต็มที่นี่เรานำเสนอทุกสิ่งที่คนรักรถต้องรู้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นล่าสุดความคุ้มค่าหรือความแรงที่แท้จริงหากคุณยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด Subscribe และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถจักรยานยนต์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในประเทศไทยนั่นก็คือ 2025 Honda Wave 125 รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Honda ที่กลับมาพร้อมกับการปรับดีไซน์ใหม่ เน้นความเรียบหรูแต่แฝงด้วยความทันสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนๆอย่างเห็นได้ชัดสำหรับเวฟ 125 ถือเป็นรถที่ได้รับความนิยมอย่างสูงในตลาดบ้านเรา ด้วยความทนทานประหยัดน้ำมันและการบำรุงรักษาที่ง่าย จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่หลายๆ คนยังคงเลือกใช้เจ้าเวฟในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในเวอร์ชั่นปี 2025 นี้ได้มีการอัปเกรดหอลายจุดที่น่าสนใจ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่ดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ตัวแฟริงหน้าและด้านข้างถูกออกแบบให้มีมิติและสันเหลี่ยมมากขึ้น พร้อมไฟหน้าเลดแบบใหม่ที่ให้ความสว่างคมชัดยิ่งขึ้นในเวลากลางคืน โดยเฉพาะในรุ่น Wave 125i ที่เพิ่มเส้นสายโครเมียมและสติกเกอร์ลายใหม่ ให้ความรู้สึกพรีเมียมแบบรถระดับสูงในส่วนของเครื่องยนต์ยังคงเป็นเครื่องยนต์ขนาด 124.8 cc แบบ 4 จังหวะ SOHC ระบายความร้อนด้วยอากาศพร้อมหัวฉีด PGM-FI ที่ถูกจูนมาใหม่ให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นถึง 71.4 กิโลเมตรต่อลิตรผ่านมาตรฐาน EURO 5 เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและยังให้แรงบิดที่ต่อเนื่องตั้งแต่รอบต้นจนถึงรอบปลายทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวขึ้นกว่าเดิมมากระบบเกียร์ยังคงเป็นแบบเกียร์วน 4 สปีดที่เข้าเกียร์ได้ง่ายและนุ่มนวล พร้อมคลัตช์แบบเปียกหลายแผ่นที่ช่วยให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลยิ่งขึ้น สิ่งที่หลายคนให้ความสนใจคือเรื่องระบบกันสะเทือน ซึ่งในเวฟ 2025 ได้รับการปรับปรุงโช้คอัพหน้าแบบเทเลสโคปิกให้หนาขึ้นและซับแรงกระแทกได้ดีกว่าเดิม ขณะที่ด้านหลังเป็นโช้คคู่ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ดีแม้บรรทุกผู้โดยสาร 2 คนหรือสิ่งของในตะกร้าหน้าและท้ายในด้านของเบรกมาพร้อมกับดิสเบรกหน้าแบบลูกสูบเดี่ยวพร้อมระบบ Combined Brake ที่ช่วยให้เบรกหน้าและหลังทำงานประสานกันได้ดีขึ้น ลดระยะเบรกในสถานการณ์ฉุกเฉินและยังคงให้ความมั่นใจเวลาขี่บนถนนลื่นหรือต้องหยุดกระทันหัน ยางล้อหน้าขนาด 70 90-17 และล้อหลังขนาด 80 90-17 แบบไม่มียางในให้ความมั่นใจในการยึดเกาะถนนด้านฟีเจอร์เสริมรุ่นนี้ยังคงมีช่องเก็บของใต้เบาะ U-Box ขนาดใหญ่ที่สามารถเก็บหมวกกันน็อกแบบครึ่งใบได้ พร้อมช่องเสียบกุญแจแบบมัลติฟังก์ชันที่มีม่านปิดช่องกุญแจช่วยป้องกันการงัดแงะได้ดี เบาะนั่งดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกกระชับและสบายมากขึ้นเมื่อนั่งขับระยะไกล เรือนไมล์แบบใหม่เป็นกึ่งดิจิตอลที่ผสานระหว่างเข็มวัดรอบ และหน้าจอ LCD แสดงข้อมูลต่างๆ เช่นระดับน้ำมันระยะทางและไฟแจ้งเตือนต่างๆ ได้ครบถ้วนด้านความปลอดภัยยังคงรักษามาตรฐานเช่นเคยด้วยโครงสร้างเฟรมแบบ Diamond Frame ที่ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ในด้านสีสัน Honda Wave 125 ปี 2025 มีให้เลือกทั้งหมด 4 สีได้แก่แดงดำน้ำเงิน เทาขาวแดง และดำล้วน โดยแต่ละสีจะมีการใช้กราฟิกและโลโก้ Honda Wave ที่แตกต่างกันเพื่อให้ดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว เหมาะกับผู้ใช้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะวัยรุ่น วัยทำงานหรือผู้สูงอายุก็สามารถขับได้ง่ายและสบาย เรื่องราคาถือว่าเป็นไฮไลท์ของรุ่นนี้เพราะ Honda ประเทศไทยตั้งราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 55,000 บาทสำหรับรุ่นล้อซี่ลวดและประมาณ 58,000 บาทสำหรับรุ่นล้อแม็กซ์ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งเรื่องสมรรถนะความประหยัดฟีเจอร์และความทนทานที่พิสูจน์มาแล้วในท้องตลาดมาหลายสิบปี นอกจากนี้ยังมีการรับประกันจากศูนย์บริการ Honda ทั่วประเทศ และสามารถหาอะไหล่หรือเข้าศูนย์ซ่อมได้ง่ายมากซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เวฟ 125 ยังคงครองใจคนไทยมาอย่างยาวนาน ในแง่ขององค์การใช้งานจริงไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมืองที่ต้องเจอกับรถติด การเดินทางระยะไกลไปต่างจังหวัด หรือแม้กระทั่งการใช้งานในเชิงพาณิชย์อย่างการส่งของหรือขนส่งอาหารเวฟ 125 ก็ยังสามารถตอบโจทย์ได้ดีทั้งในเรื่องความคล่องตัว การประหยัดน้ำมันและความอึดของเครื่องยนต์ที่ไม่จุกจิกในตลาดรถจักรยานยนต์อัตโนมัติและเกียร์ธรรมดาในปี 2025 เวฟ 125 ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ได้รับความสนใจสูงสุดจากผู้บริโภคที่ต้องการความมั่นใจในการใช้งานระยะยาว โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในระดับราคาเดียวกัน Honda ยังคงให้ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ที่ผู้ใช้ต้องการเช่นเบรกที่นิ่มขึ้นไฟส่องสว่างที่ชัดเจนขึ้นรวมถึงความสะดวกในการใช้งานในชีวิตประจำวันอย่างตะกร้าหน้ารถที่สามารถใส่ของจุกจิกได้เยอะขึ้น หากคุณกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์ที่สามารถใช้งานได้จริง ประหยัดดูแลรักษาง่ายและมีดีไซน์ที่ไม่ตกยุค Honda Wave 125 รุ่นปี 2025 คือตัวเลือกที่น่าสนใจมาก และไม่ใช่แค่แนะนำสำหรับผู้ใช้มือใหม่เท่านั้น แต่แม้แต่ผู้ที่เคยใช้เวฟรุ่นก่อนๆ ก็จะสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น สำหรับใครที่สนใจสามารถไปชมรถตัวจริงได้ที่ศูนย์ Honda Wing Center ทั่วประเทศหรือโชว์รูม Honda ใกล้บ้านคุณทดลองขับจริงได้เลยเพื่อสัมผัสความแตกต่างด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะรู้ว่าทำไมคนไทยถึงยังรักเวฟไม่เสื่อมคลาย และนั่นคือทั้งหมดสำหรับคลิปรีวิว 2025 Honda Wave 125 วันนี้ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ใต้คลิปว่าคุณคิดอย่างไรกับเจ้าเวฟรุ่นใหม่นี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้จากช่อง ชื่อช่อง ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณต้องการใส่ชื่อช่องจริง ๆ หรือต้องการให้มีคำบรรยายภาษาอังกฤษควบคู่ด้วย แจ้งได้เลยเดี๋ยวปรับให้